อย่างนี้มันย่างแล้วก็ทอดแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเงี้ยน่ะ
เอาละครับหน้าเรือโดนอีกแล้ว
เมื่อย อุ้ย
โอ้ย โอ้โหนี่ครับ กลางเรือก็โดนนะครับหลอกลูกค้ามาเชือดครับ หลอกลูกค้ามาให้เหนื่อย
ขามาตกปลา
หลอกมาให้เหนื่อยเล่นๆ เพราะว่าปลามันเอาไม่ไหวจริงๆ
แต่จริงๆแล้วตามตามตามหลักแล้วนี่ปลาหายากขึ้นหมายถึงว่าไม่ค่อยมีใช่ไหม
ไม่ค่อยมีนานๆเนี่ยพูดถึงว่ามาจังหวะไม่ดีมากอ่ะฝนฝน ปกติ
เอานะครับต่อนะครับภาพกีฬามันๆกำลังจะเกิดขึ้น
อืมกัดไม่
อุ้ย
เอาแล้วครับ หน้าเรือครับหน้าเรือยกหน้าอีกแล้วครับ
หมูก็พันปลาก็กิน
มาแล้วครับปลาขึ้นมาอีกแล้ว เอาแล้วครับลูกค้าโดนอีกแล้ว
ขาโดนแล้วสองชั่วโมงนะมันยกแขนไม่ขึ้น แขนไม่ขึ้น
โอ้แบบวันนั้นน่ะที่ที่ที่เรามากันสามคนก็พี่ลุกอ่ะอีกวันผมยกแขนแทบไม่ขึ้นอ่ะ นึกว่าไปยกเวทมา
เสียงหนักจังตัวนั้นอ่ะ
ตรงนี้มีเถียง
โหเนี่ยครับเถียงทั้งคู่ครับหน้าหลัง
โอ้โห
ไอเดียว
ไอเลียบไอเลียบนะครับไอเลียบเทพารักษ์
ผมว่าตัว แต่ว่าตัวนี้มันมันแรงดีกว่าสีขนนะ
ใช่แรงพี่ เดี๋ยวนี้แรงนะเวลากัดทีอ่ะ
นี่เดี๋ยวดูตัวนี้อีกที
โอ้ยผมรู้แล้วตามกรุงเทพมันเผาคือเอ้ยเผาใบตองเอาเกลือทาเสร็จมันเอา เผาใบตอง
ใช่ปะ
ดูตัวนี้อีกที
แล้วบอก
ไอ้ไอ้
ดูตัวนี้
โอ้ยซาซิมิ
อืม
โอ้โหตัวนี้ครับดูตัวนี้ครับ
โอ้โหใหญ่พอฝ่ามือนะ
สามร้อยเหมือนกัน
ผมยิบก็อะไร
ผมกินเหลืองนี่หว่า
เออเหลืองแน่นอน
แห้งแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหตกยังไม่ทันได้หมุนเลย
แห้งแล้วเหลืองอ่ะ
นะพี่เอกเราเราเรา
พี่พี่เอาเหลืองไอ้เหลืองเข้าร่มมาดิ
เราลืมเราลืมนะ ลุงนี้เราเอาน้ำแข็งใส่ถังใหญ่ใต้ท้องเรือมาด้วยดิฟ้า
เออ เหลืองแข็งใส่ใหญ่ใส่มัน
โอ้ถ้าใส่มานะ
เป็นไรเดี๋ยวเอาน้ำในถังเลยแล้วก็น้ำแข็งใส่
แช่
เดี๋ยวน้ำแข็งมา คิดว่าจะ
อืม เราคิดว่าจะเอาแต่แต่หมึกไง แม่
โอ้โหกินกลางน้ำโอ้โห
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ ลอกลั่นขันโกงครับ
เฮ้ยโหเฮ้
ไปแล้วครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ
ย มีไซส์เนี่ย
จบเลยครับเฟลเลยครับ
มีไซส์อ่ะอุตส่าห์ เบรกโอ้
โอ้
ต้องมีครึ่งโลเฮีย
<laughs> มันไหมพี่ <laughs> มัน
ของมันอยู่ในน้ำมันมันมัน
เคยไปแบบนี้ไหมพี่แบบไปเรือ
ไม่ไม่ได้ดูขนาดนี้เคยเคยมีเหมือนกันลักษณะประมาณเนี้ยแต่ว่าแค่น้ำเท้า
เนาะ อันนี้หนะด้วยลงก็โดนแกลงโดนอีกแล้ว ลงเป็นโดนอ่ะ แม่ถ้าพี่กันมานะโอ้โหพี่กันนี่เปลี่ยนตีหนูเหมือนกันเนี่ยเชื่อดิ
เนี่ยเลยโดนตัด
ครับไล่กัดมาบุบบับบุบบับมาเลยครับ
ไล่จับมา
อืม ครับโดนคู่ครับโดนหน้าโดนหลัง โดนหน้าโดนกลางครับ
ทีแรกว่าจะไม่ใส่ถุงมือนะฮะไม่ไหว
<laughs> หลังไม่ไหวแล้วครับหลังขอมาถ่ายคลิปก่อนแล้วกันเมื่อย
ใช่
โอ้แม่งเมื่อย
โหมันมีน้ำหนักอะ
หนูมีน้ำหนัก
แบบ
ไม่โกง
แบบนี้ต้องพูดอีกะมอขนาด <laughs>
โอ้กัดไม่โดน
นี่ไงพี่เอกเมื่อเมื่อตอนนั้นน่ะที่เคยดูคลิปดีเจภูมิแล้วเขาบอกว่าถ้าใครอยากตกแข่งก็ดีเจภูมิให้ไอ้นี่มา
มันไม่ได้มีอย่างนี้ทุกวันอย่ามา
<laughs>
ผมก็พูดไปแล้วอย่างนี้โดนนะอยู่ดีมาบอกมาแข่งแล้วอยู่ดีไม่มีตัว
ไอ้นี่ไงตกปลาอะไรก็ได้ไง
โอ้ อ๋อ
เดี๋ยวจะจะมาอยู่รอเรือเอ๋เสร็จอยู่
โอ
เออเออเขาเคยมาซีคิงนี่
้
อืมตอนนั้นที่เอาปลาตีไปให้อยู่ที่ว่าส่งลงคลิปไปตอนนั้น
ใช่พี่เคยดูดีเจภูมิป่ะ คลิปที่มาของซีคิงอ่ะ
เออ
เนี่ยเอาปลาพี่เอกไปเนี่ย
เอาปลาผมไปตกกับของตีคิงเอาปลาตีไปให้ที่หนึ่งลงคลิป
เออ
เดี๋ยวมาอีกรอบนึง
ก็มาอีกเดี๋ยวผมก็ออกไปตกข้างนอกเลยรอเรืออีกลำหนึ่ง
พี่ถ้าเขามาผมบอกผมขอไปด้วยได้ปะ <laughs> ผมอยากเจอมากเลย ผมโคตรติดตามอ่ะ
เดี๋ยวผมตลกกันเอง
เออใช่ตลกดีสนุกว่ะเขาติดดินอ่ะผมชอบตรงเนี้ยแหละรวยแต่คือติดดินอ่ะติดโคลนเลยดีป่ะจมโคลนอ่ะ
เออ
ชอบชีวิตเขาเงี้ยแหละ
ตอนนี้แม่งเริ่มเมื่อยแล้วไอ้ที หนูเริ่มเมื่อยผมแม่งเริ่มเมื่อยแล้ว
ไมโครมีหมดแล้วเหรอ
ไอ้โกยอยู่ครับ
เดี๋ยวต้องมัดใหม่ไง
แต่ยังไม่ได้มัดเลย แค่กัน
โอ้โห
ไม่ได้เลย
ไมโครครับไมโครเวฟฮะ ฝูงมาดำมืดครับ นี่ครับเต็มเรือปลาไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยได้กันเลย เอาแล้วไปแล้ววิ่งวีดดิ
ตัวเมื่อกี้วิ่งยาวตรงนี้แหละ
เออ